Just wanna see the light.
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ในเกม Genshin Impact อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาอัปเดตข้อมูลนะครับ ข่าวสารที่หน้าเว็บของ miHoYo นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับมีเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น character teaser ของกันยูนะครับ แล้วก็มีการแนะนำ skill นะครับ แล้วก็พวกข้อมูลต่างๆของน้องกันยูนะครับ ประมาณนี้ วันนี้เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่ก็คือ Lost Riches นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่เจ้าตัวกิจกรรมใหม่ก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นี้มีชื่อว่า Lost Riches นะครับ เป็นกิจกรรมที่แลกสมบัตินะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวเจ้าซีรีส์ mini seelie มานะครับ ไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูในเกมก็ได้ครับว่าเจ้าตัวซีรีส์มินิเนี่ยอาจจะเป็น gadget อะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้นำทางเราประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อกิจกรรมนะครับ โพสต์เมื่อวันที่หกก็คือเพื่อเมื่อวันนี้เองครับ ล่าสุดเลย ก็คือเป็นมีเป็นการแนะนำกิจกรรม Lost Riches นี่เองนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถไปที่ Stone Gate นะครับ ซึ่งก็จะคงเป็น quest เด้งขึ้นมาเวลาเราเข้าเกมนะครับ ก็จะไปหาคนที่ชื่ออัลแมนนะครับอูลแมนหรืออัลแมนอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือเขาจะให้เจ้าตัว gadget มาอันนึงนะครับ พร้อมกับสมุดลายแทงสมบัติก็เจ้า gadget ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์แล้วก็เราให้ไปที่ location ที่ขึ้นมาในแผนที่นะครับเพื่อที่จะไปหาสมบัตินะครับ ไปขุดสมบัติก็คือจะเป็นเจ้าตัวเหรียญเหล็กตัวนี้ Iron Coin นะครับ แล้วก็เอาเหรียญเหล็กเนี่ยไว้แลกเป็นรางวัลนะครับอ่าอีเวนต์นี้เมื่อไหร่อีเวนต์นี้ก็คือเริ่มวันที่ แปด นะครับ เริ่มวันที่ แปด มกรานี้อ่าถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ก็เก้าโมงเช้านะครับเก้าโมงเช้าวันที่ แปด นะครับ ถึงวันที่ สิบแปด เวลา reset เซิร์ฟเวอร์บ้านเราก็คือตีสามนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเราเอาเหรียญไปแลกได้ก็จะมี shop นะครับ เป็น event shop อยู่ก็จะอยู่ตั้งแต่วันแรกเลยตั้งแต่วันที่ แปด เก้าโมงถึงวันที่ ยี่สิบสอง จนกว่าจะ reset เซิร์ฟเวอร์นะครับ ใครเล่นได้บ้างก็คืออคนที่มีเลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปก็เล่นได้นะครับ แล้วก็นี่ครับจะมี quest ขึ้นมาเป็น quest นี้ครับ Prologue Act วัน The Outlander Who Caught the Wind นะครับทำเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเล่นอีเวนต์นี้ได้นะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีdetail รายละเอียดของกิจกรรมนะในพื้นที่ที่มีสมบัติลับซ่อนอยู่เนี่ย เจ้าตัว gadget ที่เราได้มาเนี่ยจะพาเราไปหาสมบัติที่ตำแหน่งตำแหน่งนั้นนะ แล้วก็จะมีไอตัวเหรียญเงินเนี่ยถูกฝังอยู่นะครับ ซึ่งเหรียญเงินเนี่ยจะถูกแลกนะใน event shop ถูกแลกเป็นตัวนี้ครับ Event Gadget นะครับเขาเขาเขาบอกว่า one off นะ one off event gadget mini seelie นั่นเองนะฮะ ก็คือไอตัว mini seelie นะครับ มี Day Flower มี Rose นะ แล้วก็มีเคอร์คูมานะสามตัวนี้ ถ้าเราทำ quest หาของเสร็จแล้วในแต่ละพื้นที่เนี่ยเเราจะได้ลายแทงพิเศษอีกอันหนึ่งนะ ก็คือลายแทงพิเศษเนี่ยพอได้มาแล้วเอาไปแลกเป็น Primogem ได้เป็นเพชรได้นะ แล้วก็รางวัลอื่นๆนะ ประมาณนี้แล้วตรงนี้เขาก็มีดอกจันอยู่นะว่าไอ้เจ้าตัว mini seelie ทั้ง สาม ตัวเนี่ยสามารถแลกได้หลังจากที่เราหาสมบัติได้ครบทุกพื้นที่นะ ก็คือจะแลกได้ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะ one type of mini seelie แล้วก็หลังจากแลกที่ไปตัวหนึ่งแล้วอีก สอง ตัวก็จะแลกไม่ได้ นะประมาณนี้แล้วก็บอกเขาบอกว่าเวลาข้างบนนี้ก็คือเป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์นะโอเคก็ปกติแล้วเวลาเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะต่างกับเราอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็คือเราจะเร็วกว่าเขาชั่วโมงหนึ่ง ประมาณนั้นนะโอเคจบไปแล้วนะสำหรับอีเวนต์ Lost Riches นะครับก็เป็นอีเวนต์กิจกรรมใหม่ล่าสุดที่กำลังจะให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอ๋อลืมไปอีกอย่างฮะสำหรับเจ้าตัว Character Teaser กับ Preview น้องกันยูเนี่ยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ